พระยมชวนสร้างบุญ ขอเชิญร่วมทำบุญสละปัจจัยในการสาธารณสงเคราะห์เพื่อสมทบทุนสร้างหอประชุมโรงเรียนบ้านกระทุ่มทองประชาสรรค์ดำเนินการก่อสร้างกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นบุญเบื้องต้นได้รับการอนุเคราะห์โครงหลังคาเหล็กยกชุดจากบริษัทปจิราโลหกิจจำกัดโดยคุณประหยัดกองประมูลและครอบครัวปจิราอานิสงส์แห่งการสร้างอาคารเรียนจะได้พบครูบาอาจารย์ผู้ทรงภูมิความรู้อันยอดยิ่งทำให้มีสติปัญญาความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณมันสมองอัจฉริยะแตกฉานวิทยาการทางโลกอรรถกถาทางธรรมสำเร็จประโยชน์สำเร็จผลในการเล่าเรียนศึกษาทุกอย่างทุกประการติดต่อสอบถามรายละเอียดร่วมบุญได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ พระครูวินัยทรนิยมกรรมการสถานศึกษา ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า คุณครูนางรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระทุ่มทองประชาสรรค์ร่วมทำบุญได้ที่บัญชีธกสเลขบัญชีที่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ชื่อบัญชีงบพัฒนาโรงเรียนบ้านกระทุ่มทองประชาสรรค์หรือผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยระบบ e-donation บัญชีเลขที่ หก สอง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ห้า ชื่อบัญชีเงินกองทุนเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านกระทุ่มทองประชาสรรค์